สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ skill ซื้อของกันนะครับ เป็นร้านรับซื้อของนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของร้านนะครับ ก็จะมีรูป เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะรับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะครับผม ซึ่ง มันก็จำกัดราคาเซนนี่ที่เราใช้อยู่นะฮะ ก็ถือว่าช่วยในอำนวยความสะดวกเราได้ในระดับดีมากเลยนะครับ เพราะแบบเผื่อเราแบบไปเก็บเลเวลอยู่ก็เปิดอีก ID หนึ่งทิ้งไว้นะครับ รับของรับขยะไปขายได้นะครับ ถือว่าช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะเลยนะฮะ โอเค แต่ skill นี้มันมีเงื่อนไขอยู่ครับ ว่า จะใช้ได้เนี่ยต้องมี Vending Level 1 ก่อนนะครับผมก็ต้องเป็นพ่อค้านะฮะ แล้วก็ต้องมี Vending Level 1 ด้วยนะฮะ เป็น Vending เนี่ยคือ skill ขายของครับ เราการจะเปิดร้านรับซื้อของได้เราก็ต้องมี skill ขายของก่อนนะฮะ นี่ครับ ก็เมื่อเรามี skill Vending Level 1 แล้วนะครับ ก็มาที่อัลเบอร์ตานะครับผม แล้วก็เข้าไปในสมาคมพ่อค้านะฮะ ที่เราเคยไปเปลี่ยนอาชีพนั่นแหละ นี่เข้ามาปุ๊บ ก็เข้ามาคุยกับคนนี้ครับ นี่ Purchasing Team Mr. Hunt นะฮะ น่าจะอ่านอย่างนั้นนะครับ เป็นผู้หญิงอยู่ข้างในมุมใกล้ๆใกล้ๆตู้นาฬิกาเนี่ยนะครับ ผมก็คุยกับเขานะฮะ นี่เขาก็จะถามนู่นถามนี่ไปเรื่อยนะฮะ นี่เขาก็จะถามว่าต้องการเรียนรู้skill buying shop หรือเปล่านะครับ ก็เราก็ต้องถ้าเราอยากเรียนก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม 10,000 เซนนี่นะครับ คือจ่ายสำหรับครั้งแรกครั้งเดียวนะฮะ เป็นค่าเรียน skill นะครับผม แล้วก็เวลาจะเปิดร้านได้เนี่ย ต้องมี Book Buyer Shop License ด้วยนะครับ ก็ License เนี่ยสามารถซื้อได้กับผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะครับผมเราก็เลือกตกลงไปนะครับ นี่ต้องการเรียนรู้ครับ นี่และตรงนี้ก็ให้เราพิมพ์ชื่อของเรานะเข้าไปนะครับ ใครตั้งชื่อมายากๆก็ขอแสดงความ <laughs> เสียใจด้วยนะครับ อาจจะพิมพ์ผิดได้นะครับ ไม่รู้ว่าพิมพ์ผิดเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ของผมชื่อง่ายครับ กดปุ๊บปุ๊บเสร็จนะฮะ นี่แล้วเราก็จะได้license มา 5 อันนะครับผม มันมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับ การรับซื้อเนี่ยequipment เนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ รับซื้อไม่ได้ เราจะได้พวกของที่เป็นของกดใช้อะฮะ แล้วก็ของพวกขยะ พวก ETC อ่ะ พวกขยะที่ drop จาก monster อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ของกดใช้อย่างใบ blue ใบ red อะไรพวกนี้นะฮะ จะรับซื้อพวกequipment พวกมัฟชูอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม นี่ครับ เวลาเราจะตั้งเนี่ย เราก็ต้องมีใบนี้ก่อนนะครับ ใบนี้สามารถซื้อได้ที่ NPC ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันละ200เซนนี่นะครับ เราสามารถซื้อได้ สูงสุดแค่50ใบนะครับผม อันนี้ผมไม่ซื้อแล้วกันนะครับผม โอเค มันจะไม่ขึ้นในนี้นะครับ skill อันนั้นนะฮะ ต้องย่อหน้าต่างลงมานะครับ นี่ครับ เห็นไหมว่า นี่ครับ ถ้าเราเป็นหน้าต่างเต็มๆอย่างนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับ หรือเห็นวะ อ๋อ เห็นนะ <laughs> เห็น มันจะมาอยู่แถบที่2นะครับผม นี่เราก็ลากไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองตั้งร้านกัน ขอออกไปนอกมือ นอก ร้านก่อนนะฮะ นี่ครับ นี่ในตัวต้องมีไอ้ไลเซนส์นี้อยู่นะครับ ไม่งั้นนี่จะตั้งไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็กด skill เลยนะครับผม ปึ๊บ นี่มันก็จะขึ้นมาเหมือนให้เราตั้งขายของนะฮะ เราก็ใส่ไปได้ว่า เราจะรับอะไรเนี่ย เราต้องมีของอันนั้นก่อน1ชิ้นนะครับ เป็นอย่างน้อยนะ สมมุติผมจะรับเขาจากฮอนเนี่ย ผมก็ ต้องมีในตัวอย่างน้อย1ชิ้นนะครับ อันนี้ชื่อร้านเราก็จะตั้งว่า อะไรก็ได้นะครับ นี่ผมก็ตั้งไปเลย KamonWay นะครับ YouTube KamonWay นี่ จำนวนชิ้นที่เรารับนะครับสมมุติผมรับอย่างละ10ชิ้นนี่ก็ใส่ไป10ชิ้นนะครับ นี่ราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่เราตั้งนะครับผม ก็รับสักอันละ10ชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ใครจะมาขายก็เอาแล้วกัน ผมก็เอานะ <laughs> นี่ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถจำกัดเงินรับซื้อได้นะครับ สมมุติตัวผมมีเนี่ย 2,000 เซนนี่ ทั้งเนื้อทั้งตัวแล้ว ผมใส่ไปเลย เนี่ย จะรับซื้อกี่ชิ้นก็ได้นะ แต่ไม่เกิน10ชิ้นอ่ะ ก็ซื้อไปจนกว่าจะหมดเงินนะฮะ เนี่ย จนกว่าจะหมดเงิน 2,000 เนี่ย ซื้อไปเลย กี่ชิ้นก็เอานะ แต่ถ้าครบจำนวน10ชิ้นแล้วเนี่ย ก็หยุดนะครับ ก็เหลืออย่างอื่นให้ซื้อ ให้คนอื่นเอามาขายต่อนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องระวังเรื่องน้ำหนักด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าน้ำหนักเกินผมไม่รู้ว่ามันซื้อไม่ได้ มันแบบ รับซื้อไม่ได้หรือว่าของตกนะ น่าจะเป็นรับซื้อไม่ได้มากกว่านะครับผม นี่หลักๆก็คือประมาณนี้แหละฮะ มันจะรับซื้อของได้5ช่องนะครับผม นี่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ตั้งจำนวน แล้วก็ตั้งราคานะครับผม แล้วก็ จำกัดเงินไว้เท่าไหร่นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบ100,000จะรับได้อย่างละกี่อันก็แล้วแต่ใส่เข้าไปนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมกดตกลงปุ๊บ นี่ครับ มันไม่ขึ้นหัวนะครับ ไม่ มันก็เหมือนร้านนะครับ Vending ก็ไม่ขึ้นหัวตัวเองเหมือนกันนะครับ แต่คนอื่นเห็นนะฮะ นี่ มันก็จะบอกว่านี่จำนวน รับ 10 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับผม ก็จำกัดเงินที่เท่าไหร่นะ จะเห็นว่าลายเส้นมันหายไป1อันแล้วนะครับผม นี่ ก็คือหลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ ก่อนจะมารับ skill นะครับ ก็ต้องไปอัพ skill Vending ก่อนเลเวล1นะครับ แล้วก็เตรียมเงินมา 1,000 เอ้ย 10,000 เซนนี่นะครับผม เพื่อเป็นค่าเรียนนะฮะ แล้วก็จะได้ลายเส้นมา 5 ใบนะครับ ตอนแรก ก็ถ้าอยากได้เพิ่มก็ไปซื้อเอาใบละ 200 นะครับ ซื้อได้สูงสุด 50 ใบนะครับ ส่วนวิธีใช้งานก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตั้งชื่อร้าน ตั้งจำนวน ตั้งราคา แล้วก็ตั้งจำกัดวงเงินของเรานะครับ ว่าเราจะ รับทั้งหมดกี่เซนนี่นะครับผม โอเคครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่ยากนะครับ แค่ต้องมี vending ก่อนแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็เงิน 10,000 นะฮะ ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเอาไปรับขยะ รับใบบูอะไรพวกนี้นะฮะ รับอีลูด้วยก็ได้นะครับผม โอเคครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นในฟีดของ YouTube นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจKamonWay Channel ด้วยนะครับ เวลาผมมีข่าวหรือมีเกมอะไรที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็จะไปแปะลิงก์ไว้ในนั้นนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ